และวันนี้เราก็ได้มาที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่คุ้นๆว่าแต่ รูปภาพเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ
อืม ไม่รู้เลยมันน่าจะเปลี่ยน
อืมงั้นเราไปนี่ห้องนี้เข้ามา เข้ามาในลิฟต์เองโอเค
บอยแมน
<laughs> วี ว
จะเดินไปจะข่มขืน
ี รอฉันรอเธออยู่
อุ้ย
แต่ไม่รู้เธอ
วิชา
เธออยู่กับใคร
โอ้มันก็เขียนเต็มหมดเลย
ฮะ
อ้าวเฮ้ยหายไปไหนเนี่ย
นายกดอะไร ถ้าไม่ซื้อไม่ซื้อครับใครซื้อก็โง่แล้วอ่ะผมไม่อยากซื้อครับ
เฮ้ยฉันจะกดข้ามแล้วนะ ข้าม
โอเคครับโรงแรม
เย่เย่เย่
โอเคไปเอาไฟฉายมหาศาล
ไปเช็คมหาศาลฉันเอาอันเดียวพอนะฉันไม่ต้องการเยอะแล้วก็เอากุญแจ
โอ้ ฉันเอาฉันเอาสามอัน
โอ้โหโลภอะไรขนาดนั้นนะ
ไม่กูไม่ได้โลภไม่กูอยากได้เว้ย นายไม่เข้าใจเว้ยไฟแช็กมันเป็นสิ่งที่โอ้จะเจอไม้กระเขียน
อยากได้เลยโลภ
ครั้งที่สอง
อยากได้โอ้ได้พลิกล็อก
ฉันได้ไม้กระเขียนนะ
กูได้พลิกล็อก
โอเค
พลิกล็อกแบบมหาศาล
โอ้ฉันได้ไม้กระเขียนอันหนึ่งละ
เอ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อน
เอาอันนาเอาไปเลยเอาไปเลย มาเอาโอเคกูเอาเองก็ได้
ใส่วะ เฮ้ยอย่าเฮ้ยแบบอ๋อกูเข้าตู้ด้วยอ๋อเอาเอ้ย
<laughs> เข้าตู้ทำไมเข้าตู้เอาพวก
ออกออก
แฟนมึงอยู่ในตู้เหรอ
เปล่าคนบวม
เอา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 กูติดประตูเมื่อกี้กูติดประตู
มึงเป็นอะไรเนี่ย ติดประตูประตูปิดบัง
กูเป็นหี เอ้าไม่นะแต่ อื
ต่อไปเอ่อห้องที่แปด
มวันที่แปดแล้วโอ้ยไฟแช็กอีกรอบเก็บไฟแช็กอยู่
เงินกองโต
ตอนนี้ผมมีไฟแช็กสี่อันแล้วผมรวยไฟแช็กเดี๋ยวผมเอาไฟแช็กไปขายดิ
เงินกองโต ทั้งหมดเลย
โอเคผมขอเพิ่มเสียงหน่อยละกัน เฮ้ยรอกูด้วยเฮ้ย
ตัวหน่อย
รู้ไหมฉันไปขายอ่ะฉันเป็นถึง
ทำไมมันมีแต่ห้องมืดเลย
ราชา
บวม
อะไรก็ไม่รู้ไอ้เฮ้ยใครบวมใครชื่อว่าบวมอะ
ได้ช้าง
นายไง
เงิน
แม่นายไง
มันเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
ไวยังวะ
สวัสดีซีก
มันมืดเพื่อนกูมองไม่เห็น
ซุปเปอร์ซีกเดี๋ยวก็มองเห็นเอง
โอเคมองเห็นละ
เอ้ย
กูปากไปกูเล่นอยู่
เราต้องเล่นเอออ่ะอ่ะ อันนี้ไม่ต้องย่ออันนี้ฉันไม่ย่อเลย อันนี้ตรงกลางที่จำได้ตรงกลาง เออย่อ โอเคโอ้โอ้เพลงอันสุดเร้าใจและอาจจะติดลิขสิทธิ์เมื่อไหร่ก็ได้ โอเค นั่นหนึ่ง
เอเลีย
เอาไม้กระเขียนอันหนึ่ง
น
ฉันได้ไม้กระฉันมีไม้กระเขียนสองอันแล้วตอนนี้
ว้าว
คุณแจให้เพื่อนมีเทียนนี้มาเอาไหม
โอเค
เอาเทียนโอเค
ไม่ ไม่สนมึงไม่ตอนนั้นมึงไม่อยากเรียกกูเอง
เออห้องยี่สิบห้าแล้วโอเค
ห้องเชี่ยเลยเนี่ย
ฮะห้องเปิดสวิตช์อ่ะเจ๊ละ
เข้ามาเจอเลย
โอเคเพื่อนเลยไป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 
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงเฮียอะไรวะ เข้า
กูหันกูบิดคอนะ
<laughs>
ฮะ
ฉันออกมาตอนที่มันมาพอดี ตัวฉันมีไม้กางเขนเยอะไปเอาตุกไม้กางเขนมาตีฉันซะ
ฉันขอสืบทอดเลยนะ
มา เอ้ยเพื่อนนายทำบั๊กเป็นไงบ้าง นายชอบบั๊กนี้ไหม
ชอบสุดๆเลย
ไม่น่าจะติด
ห้องฟิกเกอร์
มันทำติดทำติดทำไมเฮ้ยเฮ้ยมีสมุดด้านหลังนายเว้ยนายไม่เห็นเว้ยเมื่อกี้ฉันเห็นเว้ย
ห้องฟิกเกอร์เหรอ
อะไรนะ
ไม่ใช่โอ้
อันไหน
เอา
อ้อนี่
โอ้ย จริงๆอันเมื่อกี้ก็ถูกแล้วนะอันนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้ถูกแล้วแต่อันเมื่อกี้ก็ใช่แหละไปหยิบเลย
แต่บางอันมันก็น่าจะซ่อน
ไม่ไม่ไม่บางอันมันไม่มันไม่มีอันไหนซ่อนเลยง่ายๆเอ้เพื่อนนายไม่ไปหยิบอันนั้นเหรอ
ไอ้ภูมิอันเมื่อกี้ที่ไอ้ภูมิไปฉันเห็น
เออไปหยิบเลยไปหยิบ
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะป้าไปไปหยิบกระดาษเพิ่มเออเออโอ้วัดวัด
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนฉันเลยจะบอกฉันเห็นอันหนึ่งเว้ย
ไหน
เออในเดินไปด้านหน้า ใช่นั่นแหละด้านหน้าเดินไปด้านหน้าเรื่อยๆ
อ่ะนะ ขอบใจที่ช่วยครบยังในคิวครบยัง
โอเค อืมลองไปดูในโน้ตดูไหมนายไม่ได้ดูด้านบนเลยนะลองไปดูด้านบนดู
เดี๋ยวฉันจะหยิบโน้ตก่อนครับทำไมโน้ตมันมาอยู่ตรงนี้
ฉันไม่รู้
สามเหลี่ยมฉันขาดสามแค่สุดท้าย
โอเค ได้อันสุดท้ายแล้วเย่
สามเหลี่ยมเป็นสาม
อย่าให้นายตายอ่ะ
ห้า สามห้าหก สามห้าหกหนึ่ง
อ่ะใช่ อ่าคนหนึ่งอ่ะใช่ ใส่เลย
สาม ห้า
หก
หก
หนึ่งเอ้า
เอากดเกินใช่ไหมแล้ว
มันโกรธเลยห้องโกรธโอเคกดกดสีเขียวสิกดสีเขียวสิไอ้โง่
กดแล้ว
กด บอกให้กด
กดแล้ว
มันบัก บักบักกดอีเออ เออเกิดอะไรขึ้นทำไมนายขยับไม่ได้
ก็ได้นะทำไม
เห็นหน้านายสิเห็นหน้านาย
เอาเฮ้ยทำไมไม่ได้
นายเป็นคนรักหมาใช่ไหม
ทำไมกดไม่ได้
ไม่ถืออะไรเลยอืมอย่าบอกนะว่าบักอ่ะ โอ้
หรือฉัน อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูใหม่ก่อน เดี๋ยวฉันจะไปดูใหม่
ปกติมันต้องกดได้ไม่ใช่เหรอ
สามเหลี่ยมสาม
เออ
ห้า ไม่ผิดมันเป็นเลขหกไม่ใช่เลขเจ็ด
อืมเลขหก
ได้ไหมรอบนี้อ่ะ
ได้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 โอเคไปเลยไปเลย
ห้องต่อไป
ห้องไหนวะ เมื่อกี้ห้องสามเอ็ด
สามสอง สามสองสามสองสามสองเพื่อนสามสอง
มืด ก็สิ
เฮ้ยนายอาจจะร้อนกับคำนี้
สอง
หลังเฮ้ยเฮ้ย กดคลิกกดคลิก
แล้วทำไมหน้าสคีเป็นแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยก็โดบัตรเบส
ก็บาดแบดอะ
แต่มันดูไม่เหมือนแบทเลย
มันเป็นดอบัตรเบสที่อัปเดตแล้ว ห้องต่อไปเฮ้ยห้องนี้มีไม้กางเขนเอาไม่มีนี่หว่า
ที่สอง
ซื้อของอ้ายอ้ายอ้ายมีอย่างขายเนี่ยอ้าย
มี
อู้ไฟฉาย
มีกัญชา
กัญชา
เอ้ย
ฉันจะลองเข้าห้อง A ดูนะ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีมีไม้กางเขนอันหนึ่งขายด้วย ซื้อเลย
แพง
เอ้ยมี lockpick ซื้อซื้อ
ฉันมี lockpick อยู่แล้ว
ก็ซื้ออีกรอบได้ไม่
ขอดู
รวย
สน
ไอ้ตัวนั้นหน่อยดิไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
ไง เอ้เพื่อนเอาเทียนให้ฉันไหม
ได้เอาได้เอาได้เอาไปเลยดิปวดลาเจ็บ
ปนลาเจ็บเออเอาเหรอ
เทียนอีกอันเอาหยิบเทียนอีกอันหนึ่งเลยไม่ไม่รับไม่มาเนี่ยต้องฉันรู้เพื่อนจะรู้ว่าฉันเล่นบ่อย
ว่าจังไหนสู
เอ้ยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆฮะ
เสียงเอเลียน
เอ้ยได้ไงกุญแจหยิบกุญแจเดี๋ยวค่อยสนกุญแจในเมื่อเรามี lockpick ฟักอยู่
ได้กุญแจมาละ
นายถือกุญแจอยู่
เมื่อกี้เห็นทองนะ
ไม่สนไม่สนเราจะไปต่อ
โอเค เออเดี๋ยว
ไอ้ภูมิจะเข้าห้อง
ฉันว่าหลังจากห้องนี้มันจะมีห้อง เอ ศูนย์หรือเปล่านะเอาไม่ใช่อัน
เดี๋ยวแป๊บนึงฉันขออันไหนนี่หาวิตามินก่อน
เจ็ด เจดำ
เดี๋ยวเผื่อเจอห้องเดี๋ยวเผื่อเจอซีขึ้นมาเนี่ยสวย
ฉันว่า
เอาเจ๊ฉันจะเอาไฟฉายมาแทนไฟแช็ก
ฉันว่าห้องนี้ไม่
มีวิตามินด้วย
ฉันว่าห้องนี้ไม่เจอซีกนะ
แล้วก็ส่วนไม้กระเขนนี่ก็เอาไว้ก่อนนะ
ฉันว่าห้องนี้ไม่เจอซีกแน่นอนสามร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันมั่นใจ เออห้องนี้ไงนี่ไงห้อง
ห้องเอนี่
A A ศูนย์ศูนย์
หยิบ
ไอดอบัตแบดอะ
หยิบก่อน
โอเค
ไอ้ยุทธไอ้ภูมิเข้าเอ
นายขายไปแล้ว
เอาเฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้
ห้องเอศูนย์ศูนย์
รอรอจนกว่ารอกดคลิกที่มันสิ
วิ่ง ในรอบัตรแบดอ่ะ
ไม่ถูกแล้วกดคลิก กดคลิกที่ประตู
อ๋อ
กดคลิกแล้ว ฟักยูมึงเอาไปล็อกเรามา โอเคเอาจะเห็นนายหายตัวไป
ฉันหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ใช่ใช่ใช่นายหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย คอย หายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่เหลือแม้แต่
เฮ้ยกูมาที่ไหน
แต่กากอยฮะอะไรเว้ย
มึงได้กลับมาใหม่เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เพื่อนขจุ๊บหน่อย
เจ๊ ช่วยด้วย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย
โอ้ชิ
เย้
นายฟื้นคืนชีพกลับมาแล้ว
เอ้ยเราได้นี่มาแล้วนายเอาไม้กางเขนของฉันคืนมาด้วย
อ่ะแล้วกูจะคืนยังไงล่ะ
ไม่รู้อะ
คืนยังไง
ยังไงก็ตามผีที่นี่มันใช้ไม้กางเขนปราบไม่ได้
รอกูด้วย
ไม่
รอด้วย
ไอ้ผมขอดูไฟฉายเขย่าหน่อย
ไม้กระเถนโง่ๆเฮ้ยเพื่อนทำไมมึงไม่เก็บไม้กระเถน กูเจอไหม
ไม้ไม้กางเขน ไหน
ตามมา
ไหนไม้กางเขนวะ น่ะนายเจอเหรอ
ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้เก็บเลย
ไหนไหนเอาเอามานั่งเจอไงว่าแต่จะเก็บทำไมว่าผีที่นี่มันใช้ไม้กางเขนไม่ได้
เผื่อออกไปจากห้องนี้ได้นะก็เผื่อ
ไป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 
ต้องเเอ่อต้องไปถึงห้องสองร้อย ถ้าจำไม่ผิดเว้ยต้องถึงห้องสองร้อยเว้ย
ไปใช้เอาเงินมาฉันต้องการเงิน
นี่เรายังไม่เรายังไม่เคยถึงห้องหนึ่งร้อยเราจะผ่านห้องเอออ่ะไม่ใช่ไหนไม้กางเขนไม่เห็นเลย
เฮ้ยเพื่อนไม่กระเถนอีกอันหนึ่ง
เอ้านี่ไงเจอละ
เพื่อนตรงนี้
ทำไมที่นี่มันมีไม้กางเขน
แบบรวย
มีไม้กาง
ปกติในดอปกติมันจะไม่มี
ไม่มีอะไรแบบนี้สงสัยกลัวติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะ เขาน่าจะกลัวติดลิขสิทธิ์แน่เลยโว้ย เราน่าจะเป็นคนที่โชคดีที่สุด อ่ะ ผมมีผมรวยไหมก็เขียนแหละ ผมรวยอ่ะ
รวยแม่เข็นขั้นรุนแรง
ผมรวย เพราะผมเป็นรวยอ่ะ
เศรษฐีพันล้าน
คุณรวยไหมอ่ะ แต่ว่าผมรวยอ่ะ ฮะ ไม่เป็นปัญหาป่ะผมรวย
ไม่รู้ว่าคุณรวยไหมแต่ผมรวย
ผมมีไม้กางเขนสี่อันแล้ว
ไม่รู้ว่าคุณรวยไหมแต่ผมรวยกว่า
อยากได้อยากได้ ตอนนี้อยากได้ ตอนนี้อยากได้ไฟฉายที่ไม่ใช่ไฟฉายสีเขียว เพราะว่าหลังจากเพราะว่าห้องหลังๆอย่างมืดเลย
ใช่
เอ้ยเป็นแรปเปอร์ได้เลย
แค่
โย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 ยิบยิบยิบโย
เพื่อนอะไรมาเนี่ยไปเช็คอีกแล้ว
โยโยโอ้ fuck you คุณจะเอาไฟแช็กโยโยโยคุณจะเข้าใจไหมผมอยากได้ไฟแช็ก
ไอ้เหี้ยนี่
โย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 
ปาร์ตี้ปาร์ตี้อะ
วีผีที่อยู่ในห้องนี้
อะไรวะเนี่ยแบบมนุษย์แบบเออหรือไปแล้ว
ถ่าย เออ
สุดยอด
นี่เป็น
ห้องนี้รวยเงิน
ไม้ไอติมนึกถึงไม้ไอติมเลย
ให้นึกถึงไม้ไอติมอะ
ไม้ไอติมจริงฟรีฟรีหรือเปล่าคือแบบ พอเจอเจอไม้ไอติมแล้วพอกินไอติมหมดปุ๊บแล้วเจอไม้ไอติมที่มันมีเขียนอยู่แล้วแบบ โอ้จะโชคดีเหรอเนี่ยนะว่าใช่ไหมห้องเนี้ย เอวศูนย์น่าจะมาแล้วไม่ใช่เหรอนี่เนี่ยปาร์ตี้แม่งเลย ปาร์ตี้
หาก่อนว่ามันจะมาตอนไหน
<laughs> เรามาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
เรามาเกรียนผีเหรอ เกรียนผี
ทำอะไรวะเนี่ยเราจะมาตั้งแคมป์รอผีกันที่นี่ถ้าผีไม่มาเราก็จะไม่ไป
ทำไมอยู่ดีมันก็เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆวะ
ฮะก็ฉันบอกแล้วไงยิ่งไกลยิ่งมืดเว้ย
เอาล่ะฉันจะขอใช้ไฟฉายแบบปกติดีกว่า
ไม่ฉันจะใช้ไฟแช็กอันนี้ฉันชอบไฟฉายอันนี้เพราะเพราะอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยเสียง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 
เสียงอะไรเสียงอะไร ไม่ยินเหรอ
ใช่ฉันได้ยินอะไรแบบนี้ โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ
โอเคไม่มีไม่มีไม่มีแป๊บนึงนะเขากดจุด เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปเข้าตู้ละ
ฉันฉันอยู่ในตู้ มันมามันกำลังมา เอ้าไม่มา
มาละ
ถ้ามันมาโทรศัพท์ฉันจะปุ้มระเบิด
เอาล่ะมันไปละ
เอาไปแล้ว เฮ้ย
ฉันได้เสียงมันหายไปละ
เนี่ยมันน่าจะเป็นผี เอ หนึ่งสองศูนย์นะ เอ ร้อยยี่สิบมันน่าจะเป็น เอ ร้อยยี่สิบนะไม่แน่
นายมายังนายอยู่ไหน
แป๊บหนึ่งฉันติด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 โอ้
แม่งไฟฉายกู
ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ไฟฉาย
หาไม่เจอ
เดี๋ยวฉันช่วยฉันจะพาโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ จะไฟแช็ก
โอ๊ยไฟฉายกูไฟไฟฉายกูดับ
โอเคฉันหาตัวเองไม่เจอเลยเว้ยใน เอ ร้อยยี่สิบเอ้าฉันฉันกลับหลังเหรอเนี่ยโอเค เอ้าสวัสดีเพื่อนฉันเห็นฉันเห็นชื่อนาย โอเคฉันใช้ไฟแช็กดีกว่า โอเคเพื่อนสวัสดีเพื่อน เห็นนายอยู่
โอเคมาเร็วไฟฉายเดี๋ยวกูไฟฉายกูดับโอ้เทียนขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าป่วย โอ้เทียนอีกแล้ว ขอให้เอาก่อน
เขย่าไปเรื่อยๆ
เกือบตายนี่เฮ้ยเพื่อนแป๊บหนึ่งเขากดปิดก่อนโอ้โอ้อะไรเพื่อนในตายเหรอ
ตัวแตก
ฉันอยู่ในตู้ฉันอยู่ในตู้ฉันอยู่ในตู้ เอาแหลกเลยมาปุ๊บแหลกเลย นายอยู่ไหนเพื่อน เพื่อน
โอ้ เอ สองร้อยอย่างนั้นเหรอ
นายมาอ่ะเอสองร้อยมีด้วยเหรอ มันควรมันไม่สมควรมีด้วยซ้ำมันไม่มีมันไม่ควรควรมีด้วยซ้ำ
กูมองไม่เห็นมึง
ว่าอยู่ทำไมมันแหลก ตอนนั้นไม่เห็นฉันเหรอ เออเออ
เพื่อนโอ้มันดวงเวงมากเลย
นี่ห้องนี้เหรอห้องนี้ถูกใช่ไหมโอ้นายเป็นใครอ่ะ
แหละ เก็บของให้ไปได้เลยแล้วแต่นายจะเอาไปยังไงก็เอา
เอา เอาทำไมนายมาตรงเนี้ย ทำไมมานายทำไมนอน
ฉันง่วงนอน
ทำไมนายมานอนตายอยู่ตรงเนี้ย
ก็ฉันโดนเล่นนะมันไม่มีตู้ฉันหาตู้ไม่เจอไฟฉายกูก็
เอา ฉันเจอตู้เอาตู้ทันเอ้ยเออะไรวะเออะไรวะ นี่นี่เอเอหกศูนย์เอศูนย์เอศูนย์ เอศูนย์มาสักทีไหม
รอดไปมึงอะ นึกว่าจะไม่ได้เห็นหน้ากันซะแล้ว
ทำไมฮะมึงคิดว่ากูจะตายเหรอกูไม่ได้ตายง่ายๆด้วยกูไม่เคยตายด้วยซ้ำเลย โอ้ยไปทางที่ถูกใช่ไหมเนี่ย
มึงกลับหลังทำไม
โอเคกูมองไม่เห็น ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยถูกใช่ไหม
ขยับรัวเพื่อน
โอเคเห็นแล้ว โอเคเห็นทางอยู่
มึงปีนโต๊ะเลย
ฮะไอ้โต๊ะเหรอกูไม่เห็นอะไรกูกูไม่เห็นอะไรกูไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ไม่เกิน
ไม่เห็นอะไรเพราะความมืด ไอ้สิงเพลงนี้ รู้สึกแปลกๆหลังจากนี้ถ้าหากเจอห้องไหนที่มีตู้ ตั้งแคมป์ครับ
โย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 
โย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 
ห้าตัง
สุดยอด สุดยอดมาก เออ
เพื่อนเมื่อกี้ตัวมึงลอยขึ้นเลยดีในตู้ตรงนี้
โอโอเค โอ้ยเกือบจะชนะแล้วเชียวโถตายกันได้
เพื่อนมือมึงโอ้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 
เออว่าแต่ทำไมฉันไม่รอไม้กางเขนมาใช้ว่าเผื่อว่ามันใช้ได้วะ
พี่ก็ไม่รู้
ลองอีกครั้งแล้วตอนนี้คุณตายยังไง อืมอันนี้ โดยปกติจะโจมตีในเวลาเดียวกับ
เอร้อยยี่สิบ
เดียวกันกับ เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะแต่คุณสามารถเรียกมันว่า
เอสองร้อย
เอ สองร้อย บางทีอาจซ่อนครั้งต่อไป
เออแบตใช้ใกล้หมดยังเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์โอเคเพื่อนถ้าขอลาไปดู
หมายความว่าไง โอเค
TikTok ก่อน
เบื่อ โอเค งั้นคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย